อะแล้วแบบเขาแล้วพอเขาเบิ่งอะแล้วเขาแฮงตาย้าน
สวัสดีครับ มาครับวันนี้มากินไอศกรีมครับ แก้ร้อนครับ กินไอศกรีมแก้ร้อนพี่น้องลูกสาวกินไอศกรีมแก้ร้อนแซ่บๆครับ นี่ครับ ลูกสาวกับเมียครับ กินไอศกรีมแก้ร้อนนำกันครับ เอิ้นว่าไอศกรีมเนาะบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อเนาะ
อย่าเอาไปไหนนะจ่ายตังค์เขา
ไอศกรีมของผมครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าครับเบิ่งนะครับบู๊ยพี่น้องเสียงหุยๆร้อนๆครับพี่น้องครับ กินปูกินปลานำทุ่งนำท่ามาแล้วก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง
แต่คือ
มื้อนี้มากินไอศกรีมอยู่นำ
แต่จะคิด
ในเมืองในนาเบิ่งก่อนนะครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ คือปูคือปลาบ้านเราบ่ซั้นเดะลองมากินจั่งซี้เบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ไอศกรีมพี่น้องครับแซ่บๆครับนะครับ ลูกสาวก็กินแซ่บๆครับลูกสาวครับเบิ่งลูกสาวครับกินแซ่บหลายครับลูกสาวกับเมียพู้นน่ะทางพู้นเป็นเมียครับทางพู้นครับแซ่บๆครับแซ่บครับพี่น้องไอศกรีมครับนี่ครับสั่งมาครับไอศกรีม